ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาเจอกันที่หน้าสดนะคะ วันนี้พิมก็จะมาทำคลิปแต่งหน้า คือเป็นเมคอัพที่ช่วงนี้พิมชอบมากๆ แล้วก็แต่งเป็น everyday look ประจำนะคะ จริงๆมันก็จะคล้ายๆเดิมแหละ แต่ว่าก็จะมาอัปเดตไอเทมการแต่งหน้าด้วยนะคะ แล้วก็เทคนิคใหม่ๆที่พิมได้เรียนรู้ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ทำให้การแต่งหน้ามันสวยขึ้นเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ เริ่มแรกนะคะก็มาลง cushion นะ ช่วงนี้พิมก็ติดใช้ cushion มากๆเลย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว favorite of the year ในปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อที่ผ่านมาเนาะ ก็คือตัว Skintific นั่นเองนะคะ พิมจะใช้เป็น สี่ศูนย์สอง Ivory นะ จริงๆปี สองพันยี่สิบสาม อ่ะ พิมค่อนข้างอินกับลุคที่มันเป็นลุค teen girl นะคะ แต่ว่าพอแบบปลายปีแล้วมันมีสิวอะไรเงี้ย ก็เลยอาจจะเน้นในเรื่องของความปกปิดมากยิ่งขึ้น ซึ่งตัว Skintific ก็ว่าปกปิดได้ดีนะคะ พิมก็จะมาลงแก้มด้วยลิปนะคะของ Barenbliss อันนี้คือสีน่ารักมาก เป็นรุ่น Matte Tint นะคะ เบอร์ศูนย์สอง สีเขาน่ารักมาก น่ารักมาก พิมก็จะชอบมาทาแก้มนะคะ ปาดไปตรงนี้เลย แล้วก็ปาดบริเวณจมูกนะคะ ใครอยากให้ยิ่งดูเด็กนะคะ ก็ปัดปาดเยอะๆตรงบริเวณใต้ตานะ เขียนคิ้วเสร็จตามปกตินะคะ แล้วก็มาเริ่มแต่งตากัน วันนี้พิมจะใช้ palette แต่งตาของนี่เลย Glitterpedia Unleashia Eye Palette นะคะ มันจะมีความโทนชมพูแล้วก็ติดเขียวอันนึงนะคะ แบบที่ผ่านมาพิมเป็นคนไม่ค่อยแต่งตาเยอะอยู่แล้วนะ อะไรที่มันน้อยๆนะคะ แต่ว่ามันทำให้สวยขึ้นเนี่ย พิมก็จะชอบแต่งแบบนั้นนะ เพราะว่าไม่ค่อยอยากเสียเวลาในการแต่งตาเยอะมากขนาดนั้นนะ ใครที่ไม่ได้ชอบแต่งตาเยอะเหมือนพิมอะ พิมว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์เนาะจะเริ่มจากการใช้สีชมพูตรงนี้นะคะ เป็นสีชมพูอ่อนๆมาทาทั่วเปลือกตาเลย จากนั้นก็มาใช้สีน้ำตาลเทาต้องมี shimmer นะ พิมพ์ย้ำว่าแบบต้องมี shimmer นะ เป็น shimmer น้ำตาลแบบนี้มันจะทำให้ตาเราแบบดูมีมิติแล้วมันก็สวยมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นเราก็มากรีดอายไลเนอร์ เรื่องของการกรีดอายไลเนอร์เป็นสิ่งที่ใหม่สำหรับพิมนะ สำหรับคนอื่นอาจจะแบบกรีดมานานอยู่แล้ว แต่พิมเป็นคนที่ไม่ชอบกรีดอายไลเนอร์ แล้วก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนกรีดอายไลเนอร์แล้วขึ้นนะคะ คือเคยไปแต่งหน้าก็ไม่ได้รู้สึกว่าชอบนะ แต่เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม มันไม่รู้ทำไมพอตัวเองกรีดอายไลเนอร์แล้วก็รู้สึกมั่นใจนะ รู้สึกว่าเออมันทำให้ลุคอะมันสวยมากยิ่งขึ้น ปกติพิมจะกรีดแบบ soft liner นะคะ ซึ่งถ้าใครอะรู้สึกว่าตัวเองไม่ชอบเมคอัพแบบนี้ลองฝึกไปเรื่อยๆนะ คุณอาจจะชอบก็ได้ ซึ่งวันนี้นะคะพิมก็จะใช้เป็นของ Intuit นะ ตัวนี้คือดีมากๆ หลังจากนั้นนะคะก็ยังเป็นทาสรักการใช้ shimmer บนเปลือกตาอยู่ดี เออลูกรักตัวใหม่ Eye Metal Glitter นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นของ holika holika นะ ความ glitter ความแวววาวคือที่สุดอะ ทุกคนมันสวยมาก จะชอบแตะบริเวณกลางตานะคะ แล้วก็เกลี่ยไป ทุกคนระวังนะ คือน้องเขาอะแตะออกมาแล้วมันเยอะมากๆ พิมพ์เคยเขียน dolly eye แล้วพิมรู้สึกว่าพิมไม่น่าเหมาะกับการมี dolly eye นะ ก็เลยแตะแค่นี้นะคะ แล้วก็จะไม่แบบไม่ได้สร้าง dolly eye ปลอมๆขึ้นมาเนาะ นี่เห็นไหมทุกคนขนาดเราแบบไม่ต้องแต่งตาเยอะมันก็ยังดูมีอะไรมันถึงกลายเป็นแบบ favorite makeup ของพิมพ์นะคะ แต่ยังไม่หมดสิ่งที่พิมพ์ชอบในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วรู้สึกว่าทำแล้วสวยขึ้นก็คือการ highlight ค่ะทุกคนปกติอะพิมพ์จะเป็นคนไม่ชอบ highlight เพราะพิมพ์มาติดคำว่าตัวเองเป็นคนหน้ามันใช่ไหมแต่ทีเนี้ยพอได้ highlight ปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเอ้ยทุกคนมันทำให้ลุคเราสวยขึ้นได้จริงๆ มันทำให้หน้าเราดูแบบมีมีมิติได้จริงๆนะคะ ทั้งการ contour แล้วก็การ highlight เลย highlight ที่พิมพ์ชอบอะเดี๋ยวปีนี้คิดว่าจะมาป้ายยา highlight เยอะมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเข้าวงการมาใหม่ highlight ที่พิมชอบจะเป็นของ Tom Ford Tom Ford Shade and Illuminate นะคะ แล้วก็จะเป็นของ Huda Beauty นะคะ แต่ว่า สองตัวนี้คือราคาแบบค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะ อันนี้จะเป็นของ Huda Beauty นะ ส่วนอันนี้จะเป็นของ Tom Ford นะคะตัว Huda เขาจะมีความหนักหนักมากกว่านะ ตัว Tom Ford จะมีความเป็นธรรมชาติมากกว่านะคะ ตัว Tom Ford อ่ะเขาจะมีความแวววาววิบวับมากกว่า วันนี้ก็จะมาใช้เป็นตัว Tom Ford นะจ๊ะ จุด highlight นะคะ ก็คือตรงที่มีความนูนออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าผากสันจมูกปลายจมูกจะงอยปากคางหรือว่าตรงบริเวณโหนกแก้มนะคะไม่เคยคิดเลยว่าการ highlight มันจะทำให้เราสวยขึ้นได้มากขนาดนี้นะ แตะลงไป เราจะไม่อุ้ยทุกคนดูดิ เราจะไม่ highlight ทั้งแท่งนะคะ คือ trick อะของคนที่แบบเอออาจจะแบบ highlight ยังไม่เป็นนะ อะไรที่มันนูนขึ้นมา แล้วตอนที่เราแต่งหน้าแล้วมันมีแสงตกกระทบอะให้ highlight ไปเลยตรงนั้น แล้วก็บริเวณหัวตานะคะ เห็นไหมอะทุกคนหน้ามันดูมีมิติขึ้นมาเลยอะแล้วก็อย่าลืมนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะ highlight แล้ว เราก็อย่าลืมที่จะ contour ด้วยนะสองสิ่งนี้ควรมาคู่กันนะคะ มันจะทำให้เราหน้าสวยจึ้ง แล้วเวลาถ่ายรูปมานะคะก็คือน่ารักมาก หลังจากนั้นก็มาทาปากนะคะ แบรนด์ widpim Lip Velvet นะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์ศูนย์เจ็ดพาลังไง เขาจะมีความแบบนูดน้ำตาลน้ำตาลนะคะ แล้วก็มาใช้ของ Fenty Beauty นะคะ ตัวนี้เป็น Holiday Collection มันจะมีความวาวๆ แล้วก็จะเป็นสีชมพูประมาณนี้เลย ขอมาเติมความก่ำข้างในนิดนึงด้วย L'Oreal Paris นะคะ อันนี้เป็นสี สองเจ็ดหก นะ ป้ายไปตรงกลางพอนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราไปดู finish look กัน